นานมากแล้วนะครับที่หน่วยงานของเราได้ทำหน้าที่ในการบริหารและจัดการด้านพลังงานไฟฟ้าให้แก่ประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพตลอดหลายปีที่ผ่านมาหน่วยงานของเราจึงเป็นที่รู้จักของคนทั่วทั้งประเทศ เราจึงจำเป็นต้องพัฒนาตัวเองให้มีความคิดใหม่ๆเพื่อสร้างสรรค์องค์กรให้ขับเคลื่อนไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นอย่างไม่หยุดนิ่งให้คนในสังคมยอมรับอยู่เสมอ และในการที่จะทำให้องค์การของเรามีศักยภาพมีจุดยืนที่เข้มแข็งผู้ปฏิบัติงานจึงเป็นหัวใจสำคัญ และสิ่งสำคัญที่จะทำให้คนชื่นชมและยอมรับเราจึงต้องมีการสร้างบุคลิกภาพและเอกลักษณ์ที่ดีและความเหมาะสมของกฟผ.ซึ่งบุคลิกภาพที่ผู้ปฏิบัติงานทุกคนควรปฏิบัติเพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้แก่องค์การก็มีอยู่ห้าข้อด้วยกันนั่นก็คือ หนึ่ง ความเป็นมืออาชีพความเป็นมืออาชีพในที่นี้ก็คือเราควรมีความเป็นธรรมขยันขันแข็งบวกกับความใจกว้างที่พร้อมจะรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นและทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ สอง ความสร้างสรรค์ทันสมัยความสร้างสรรค์ทันสมัยในที่นี้ไม่ได้หมายถึงเสื้อผ้าหน้าผมที่อินเทรนด์ตามแฟชั่นนะครับ หากแต่จะหมายถึงการคิดและทำอย่างสร้างสรรค์เป็นสากลและมีวิสัยทัศน์กว้างไกลรู้จักแสวงหาและคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆมาใช้งานเพื่อสร้างความสำเร็จและความผาสุกแก่ประชาชน สาม ความคล่องตัวหมายถึง การที่สามารถปรับตัวเข้ากับเหตุการณ์และการเปลี่ยนแปลงของปัจจัยแวดล้อมต่างๆได้ง่ายแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้รวดเร็วฉับไวมีความสามารถหลากหลายอันเป็นบุคลิกภาพที่ผู้ปฏิบัติงานทุกคนพึงมี สี่ ความเอื้ออาทรมีมิตรไมตรีห่วงใยใส่ใจผู้อื่นพร้อมทุ่มเทใจในการทำงานและการบริการ และ ห้า ความเชื่อใจได้เป็นที่ไว้วางใจแก่ผู้พบเห็นพึ่งพาได้โปร่งใสเป็นที่ยอมรับของประชาชน จากบุคลิกภาพทั้งห้าข้อหากผู้ปฏิบัติงานทุกคนมีความเข้าใจตระหนักถึงความสำคัญและพร้อมที่จะมีสิ่งเหล่านี้ในตนเองเพื่อนำไปปรับใช้กับการทำงานประจำวันกฟผ.ของเราก็จะเป็นองค์การชั้นนำที่เสริมสร้างระบบเศรษฐกิจและเอื้ออำนวยความเป็นอยู่ให้สะดวกและมีคุณภาพมากขึ้นอันจะนำมาซึ่งความผาสุกของทุกชีวิตได้ การที่จะทำให้องค์การของเรามีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีภาพลักษณ์ที่ดีในสายตาของคนในสังคมอย่างยั่งยืนตลอดจนเป็นที่ยอมรับของคนทั่วทั้งประเทศไปตลอดนานแสนนานได้นั้นบุคลิกภาพทั้งห้าประการควรเป็นหัวใจหลักในการทำงานของทุกคนร่วมกันสร้างกฟผ.ให้เข้มแข็งและยิ่งใหญ่ความภูมิใจของพวกเราทุกคน ภาพลักษณ์ที่ดีเริ่มที่ตัวคุณ